จำนำข้าวนะฮะ คือบังเอิญผมได้ให้สัมภาษณ์ Manager เอส ที วี ไปนะครับให้สัมภาษณ์ตัวหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะฮะแล้วก็มันก็ลงในออนไลน์ด้วยนะฮะเสร็จแล้วผมได้พูดถึงหลายๆเรื่องนะฮะพูดถึงเรื่องเสื้อแดงพูดถึงเรื่องของ
ครับ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ถึงเรื่องของ จุดยืนทางการเมืองของผม
ครับ
จุดยืนทางการเมืองของบิดาของผมผมได้พูดหลายหลายเรื่องนะฮะคราวนี้มีคนคนหนึ่งเขาไปแคปคำพูดมาที่เขาบอกว่าผมพูดเรื่องจำนำข้าวบอกว่ามันเป็นโศกนาฏกรรมขั้นรุนแรงทางนโยบายที่ทำให้ขาดทุนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ตอนนั้นผมอธิบายให้คนที่สัมภาษณ์ผมบอกว่า projection สี่ ปีข้างหน้าถ้ารัฐบาลเพื่อไทยกลับมาแล้วทำจำนำข้าวต่ออาจจะขาดทุน เกือบหนึ่งล้านล้านมีโอกาสถ้า projection จากที่สอง
อืม
สองปีขาดทุนสี่แสนล้าน
อืม
แล้วผมก็ว่าดังนั้นคุณยิ่งลักษณ์ต้องออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่ล้มเหลวในการบริหารเพราะไม่ควรจะมีนโยบายนี้ตั้งแต่แรกคราวนี้ผมก็ไปเช็คดูใน manager ที่เขาลงเนี่ย ว่ามันมันลงอย่างนี้จริงหรือเปล่านะฮะ
ครับ
ผมก็ไปดูส่วนใหญ่ก็ตรง
อืม
ประเด็นของผมคืออย่างนี้ฮะวันนั้นที่ผมให้สัมภาษณ์เนี่ย ผมพูดมากกว่านี้
ครับ
แต่ว่า manager คือเขาสัมภาษณ์สองชั่วโมงฮะเขาลงแบบสรุปนะซึ่งก็ไม่ใช่ความผิดอะไรของเขาเขาเขาลงจากสรุปเพราะว่ามันสัมภาษณ์ประมาณสองชั่วโมง
อืม
ที่ผมพูดก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยในการแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองต่อโครงการที่ขาดทุนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์สามารถแสดงความรับผิดชอบได้ ในตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนที่จะมีการยุบสภา นะฮะผมก็บอกว่านั่นคือการแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ต่อนโยบายจำนำข้าวซึ่งในมุมมองของผมนั้นทำลายตลาดข้าวของไทยนะครับแล้วก็ ไปทำให้ไทยนั้นเสียแชมป์ส่งออกขาดทุนประมาณสี่แสนล้านผมก็บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ออกได้จากนายก
อืม
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้ยุบสภาไปแล้ว ก็เลยไม่มีโอกาสในการแสดงความรับผิดชอบในลักษณะนั้นเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ก็ชี้แจงนิดนึงเพราะว่ามีคนที่ไม่พอใจเยอะที่หาว่าผมมากลับคำพูดบอกว่า ทำไมวันนี้มาบอกว่ารักษาการนายกออกได้ วันนั้นที่ผมให้สัมภาษณ์ผมบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยออกได้จากนายก
อืม
ในวันที่ก่อนที่มีการยุบสภา
อืม
แต่เมื่อยุบสภาไปแล้วรักษาการนายกเนี่ยมันออกไม่ได้อยู่แล้วซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันผ่านการถกเถียงไปแล้ว คือผมคิดว่ามันไม่มีประเด็นที่ต้องถกเถียงกันแล้วว่ารักษาการนายกออกได้หรือไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่า ออก จากนายกได้ตอนนั้นโดยที่ผมไม่ได้มองว่าจะมีคนไปเข้าใจว่า ผมกำลังพูดถึง รักษาการนายก
อืม
เพราะโดยรักษาการ คุณออกไม่ได้อยู่แล้วตามรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
เพราะคุณเพียงแค่รอการเลือกตั้งแล้วก็เปิดประชุมสภาแล้วก็เลือกนายกคนใหม่
อืม
นะ แต่ว่า คนยังเข้าใจกันว่าเรื่องของนายกรักษาการลาออกได้ไม่ได้มันยังเป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกันอยู่ไง
ก็เพราะว่ามันมีคนซึ่งอยากเป็นนายกคนกลางมาคอยปั่นกระแสแบบนี้ไง
อืม